ถ้าคุณคือคนที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางไลฟ์สไตล์แบบนี้ ชอบกินของแบบนี้เลิศ เตรียมตัวต้อนรับสารพัดโรคสุดฮิตได้เลย เพราะ 80% ของอาการเจ็บป่วย มีสาเหตุมาจากสารพิษตกค้างต่างๆ ในร่างกาย โดยเฉพาะในลำไส้ ถ้าไม่อยากร่างพังถึงเวลาแล้วที่จะขจัดของเสียเหล่านั้นทิ้งไป ด้วยวาราสตาเครื่องดื่มน้ำผลไม้ดีท๊อกซ์รส mixed berry and melon ทางเลือกใหม่เพื่อคืนสมดุลและสุขภาพดีให้กับร่างกาย เห็นผลได้ภายใน 8 ชั่วโมง วาราสตาผลิตจากสารสกัดจากธรรมชาติ ช่วยดีท็อกซ์ล้างสารพิษในร่างกาย ขจัดไขมัน ล้างลำไส้ ช่วยการเผาผลาญอาหาร ระบบขับถ่าย และระบบต่างๆทำงานได้ดียิ่งขึ้น วาราสตาอร่อย สดชื่น ผิวสวย พุงยุบ สะดวก ประหยัดทั้งเงินและเวลา บอกลาวิธีดีท็อกซ์แบบเดิมๆ ที่ทั้งแพงและน่ากลัวไปได้เลย เพราะใครๆก็ดีท็อกซ์ได้ด้วยวาราสตาดีท็อกซ์ปลอดภัยเห็นผลเร็วเฟร่อภายใน 8 ชั่วโมง